สำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งหน้า E-Book เรานะครับ ให้มันดูสวยงามนะครับ ไม่มีภาพก็เอาภาพพวกเราใส่นะครับ พร้อมแล้วก็ ไปพร้อมกันเลยครับ เริ่มจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เราก็พูดถึงเรื่องของการสมัครเข้าใช้งานนะครับ ซึ่งเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนที่ติดตาม อี พี แรกของผมไปเนี่ย น่าจะรู้แล้วว่าสมัครเข้าใช้งานยังไงนะครับ ผมก็จะข้ามขั้นตอนตรงนั้นไปเลยนะครับ อ่าเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับผมก็จะเห็นนะครับ ตอนนี้ผมปรับแต่งไปบางส่วนแล้วนะครับ ทีนี้ วิธีการนะครับในการทำหน้าเพจเราหรือว่าหน้า E-Book เรานะครับ ให้มันดูสวยงามนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเรามีรูปภาพหรือว่ามี เทมเพลตที่ทำไว้แล้วก็อาจจะไปหยิบจากในเทมเพลตนั้นมาได้เลยก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมนะครับ ตอนนี้ผมมีไว้แล้วนะครับไปลองพาพวกเราทำนะครับ วิธีการนะครับก็เลื่อนเมาส์ไปที่ปากกานะครับ อ่าผมจะลองเปลี่ยนจากตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปแล้วนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน จะได้เข้ากับช่องผมด้วยนะครับผมโอเคนะครับ ผมก็โหลดมาแล้ว อันนี้วิธีการนะครับ ถ้าจะให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็ต้องไปสร้างในแอป Canva นะครับ เดี๋ยวถ้าอยากรู้ก็ติดตามดูแล้วกันว่าผมจะแนะนำแอป Canva อีกใน อี พี ต่อๆไปนะครับผม กดบันทึกนะครับอ่ามาแล้วครับเห็นไหมครับ หน้าเพจผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เข้ากับสีเสื้อแล้วก็เข้ากับ ช่องผมเลยนะครับอ่าทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับ เมื่อกี้ บางคนในชื่อมันจะผิดเพี้ยนไปนะครับ ก็มาเปลี่ยนชื่อนะครับให้ถูกต้องนะครับ เป็นชื่อของช่องเราเองนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นลองทำหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับ ที่ชอบ เก็บไว้เป็นชื่อของเราเองนะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนที่หน้าปกหน้าปกนะครับโอเค ก็กด Open นะครับ โหลดภาพมาแล้วเราก็จะกดบันทึก อ่านะครับก็ ผมเน้นโทนนี้นะครับ เพราะว่าผมชอบสีออกประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็คือการ ปรับแต่งหน้านะครับ Account หรือหน้า ปกของห้องสมุดเราหรือ E-Book เราให้สวยงามนะครับ ก็ไม่น่าจะยากนะครับ เพื่อนๆก็ไปลอง ทำดูนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ ก็จะพานำเข้าข้อมูลนะครับ หรือ ดาวน์โหลด ไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วมาเปลี่ยนเป็น ไฟล์ E-Book นะครับ เพื่อส่งออกหรือนำไปสู่การจัดวางใน ชั้นหนังสือเรานะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับใน อี พี ต่อไป ยังไงก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ